โอเคแม่พี่ก็ไม่ไปถึงครับ bye bye. Bye bye, บาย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 ครับ bye bye, บายบายครับกลมาเก็ตกันครับกลมาเก็ตกันครับ and you and you and you look me you look me <Yeah. S 1> พหนุวิสาออกไปย่างซื้อของมาเก็ตนะคะ วันนี้เอาบรรยากาศมาให้รับชมกันก้านะคะทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะสุสโอ้ดอกไม้สวยจังเลยทุกคนโอ้สวยมากเลยค่ะทุกคน บ้านนี่ดอกไม้ไหลายขนาดเลยค่ะ <laughs> มาลอย่ากีบบานเพิ่นดอกไม้เยอะมากเลยลอ๋อ baby have small cat oh my god <c oughs> you can speak บับบาลูกบับบ I want it you speak right yes yeah, so cute look she will like, her, like it so cute okay you want to pick Baba? hmm oh, what what Where? oh it's perfect not perfect now they will die already okay let this one die already not perfect anyone come already soak my dog soak my soak me you can come โซกแอ่์ลูกโซกบ้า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 กำลังมีคนมาเล่นเด้มันหนาวบ่วมีคนมาเล่นนะคะอากาศมันเย็นเขามาแป๊บเดียวเขาก็กลับบ้านนะคนอื่นเขามาแป๊บเดียวเขาก็กลับบ้านมันหนาวค่ะวี c a นโกไม่ลูกวี c a นโกโฮม e ไม่ซุก